สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะมารีวิว ปลาวงร้านน้องหญิงปากน้ำปราณนะคะ นี่ค่ะแพ็คนี้150 บาท นี่ ปลาวงนี่นะ เอาไปย่างไฟนะ หอมอร่อยมาก กินกับส้มตำค่ะแซ่บหลาย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย นี่ค่ะ ปลาวงนี่ทำมาจากปลา เมื่อก่อนเคลียร์ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากปลาไอ้นี่นะปลา อะไรปลากระเบนหรือปลาตุกกา ตัวประมาณเท่าฝาหม้อ เขาใช้ส่วนปีกมันนะทำเนี่ยส่วนปีกมันจะไม่มีก้าง จะไม่มีก้างแล้วอร่อย เคลียร์ไม่รู้เคลียร์ นึกว่าเขาทำมาจากปลาอย่างอื่นที่ไหนได้ทำมาจากปลาตุกกาหรือว่าปลากระเบนอะ ปลาตัวประมาณเท่าฝาหม้ออะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอามาทอดกินกับส้มตำ แล้วก็ข้าวเหนียว แซ่บมากค่ะ ย่างเตาถ่านนะจะหอมมาก แต่ว่าวันนี้เคลียร์ไม่ได้ใช้ย่างใช้ ทอดเอา เพราะว่าไม่สะดวก ไม่มีเตาถ่าน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายสนใจ ไปซื้อได้นะคะร้านน้องหญิงปากน้ำปราณค่ะ